ภาษาไทย วรรณคดี และวรรณกรรม
ลิลิตตะเลงพ่าย
เบื้องนั้นนฤนาถผู้สยามิน เบี่ยงพระมาลาพิน ห่อนพองสตราวุธอริน หรือถูกองเอ่ยเพราะพระหัตถ์หากป้อง ปัดด้วยขอทรง บัตรมงคลผ้าไทยทวารัต แวงเวียงเบี่ยงเสียนสะบัดตกตายอุกคลุกพลุกเงยงัดคอคดเสิกแห่ เบนบายงายแงนให้ ท่วงทอที่ถอย พลอยพลำเพลียกท่าท่านในรน บัดราชฟ้าแสงพล ภายฟอน พระเดชพระแสดงดล พระเดชคู่เข็นแห่ ถนัดพระอังสาคนขาดดาวโดยขวาง อุรารานเราแยกยนสยบ เอ็นพระองค์ลงทบ เท้าดิน เนื้อคอคดซ้อนศพ สังเวช วายชีวาตสุดสิ้นสู่ฟ้า สวยสวรรค์